สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องคืนหลอน กับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความหวาดผวาที่ซ่อนอยู่ในสิ่งใกล้ตัวที่เรามองเห็นทุกวัน แต่บางทีสิ่งที่สะท้อนกลับมาอาจจะไม่ใช่ตัวเรา กับเรื่องราวของเพื่อนในกระจกครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ด้วยตัวเองครับ คุณปิงครับ สวัสดีครับคุณปิง
สวัสดีค่ะพี่พรชัย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ปิงยินดีมากค่ะที่ได้มาเล่าเรื่องของปิงให้ฟังวันนี้
คุณปิงครับ แค่ชื่อเรื่องก็ทำให้จินตนาการไปไกลแล้วนะครับ เพื่อนในกระจก เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วค่ะพี่พรชัย ตอนนั้นปิงยังเด็กมากค่ะ ประมาณประถมปลายๆเองค่ะ พอดีบ้านปิงย้ายมาอยู่บ้านใหม่ค่ะ เป็นบ้านเก่าที่ซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมค่ะ
แล้วกระจกที่ว่านี่อยู่ที่ไหนครับ
ในบ้านใหม่เนี่ยค่ะพี่พรชัย มีห้องเก็บของอยู่ชั้นล่างค่ะ เป็นห้องที่ค่อนข้างมืดๆเก่าๆหน่อยค่ะ พอเปิดเข้าไปก็จะเจอข้าวของเก่าๆวางรวมกันไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่บานหนึ่งค่ะ วางพิงกำแพงเอาไว้ มันเป็นกระจกเงาแบบเต็มตัวเลยค่ะ กรอบไม้ก็ดูเก่าๆ แล้วก็มีรอยร้าวเล็กน้อยค่ะ
แล้วคุณปิงได้ไปเจอกระจกบานนั้นได้ยังไงครับ
ตอนนั้นปิงเป็นเด็กค่อนข้างเก็บตัวค่ะพี่พรชัย ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเท่าไหร่ ชอบแอบไปเล่นคนเดียวในห้องเก็บของค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นโลกส่วนตัวของปิงค่ะ แล้วก็ไปเจอกระจกบานนั้นค่ะ ตอนแรกก็แค่ยืนส่องดูตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วคุณปิงเริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ เมื่อไหร่ครับ
ประมาณไม่กี่วันหลังจากที่ปิงเริ่มไปเล่นกับกระจกบานนั้นค่ะพี่พรชัย ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติดี แต่พอเริ่มอยู่ไปเรื่อยๆ ปิงก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรที่มันแปลกๆค่ะ
เรื่องแปลกๆ ที่ว่านี้เป็นยังไงครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มแรกเลยคือตอนที่ปิงยืนส่องกระจกค่ะพี่พรชัย บางทีปิงก็จะรู้สึกว่าเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ บางทีมันจะยิ้มทั้งๆที่ปิงไม่ได้ยิ้ม หรือบางทีมันจะทำท่าทางแปลกๆที่ปิงไม่ได้ทำเลยค่ะ
โอ้โห แล้วคุณปิงคิดว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่าครับ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะพี่พรชัย ก็พยายามจะคิดว่าตัวเองคงจะเหนื่อย หรือไม่ก็คงจินตนาการไปเองค่ะ แต่พอเจอหลายๆ ครั้งเข้าก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นคือ ปิงเริ่มได้ยินเสียงค่ะพี่พรชัย เสียงเหมือนมีคนกระซิบเรียกชื่อของปิงค่ะ มันเป็นเสียงเด็กผู้หญิงค่ะ เสียงแผ่วๆเหมือนมาจากในกระจกเลยค่ะ
เสียงมาจากในกระจกเลยเหรอครับ แล้วคุณปิงได้ตอบกลับไปไหมครับ
ตอนแรกก็ไม่กล้าตอบค่ะพี่พรชัย แต่พอได้ยินบ่อยๆเข้า ปิงก็เลยลองตอบกลับไปค่ะ แล้วก็มีเสียงตอบกลับมาจริงๆค่ะ จากนั้นปิงกับเพื่อนในกระจกก็เริ่มคุยกันค่ะ
แล้วเพื่อนในกระจกของคุณปิงหน้าตาเป็นยังไงครับ
เขาเป็นเด็กผู้หญิงค่ะพี่พรชัย อายุไล่เลี่ยปิงเลยค่ะ ผมยาว หน้าซีดหน่อยๆ แต่ตอนแรกก็ดูไม่น่ากลัวนะคะ เขามักจะแต่งตัวชุดเก่าๆ สีขาวๆค่ะ ปิงก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนในจินตนาการของปิงเองค่ะ ปิงก็เริ่มสนิทกับเพื่อนในกระจกมากขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่พรชัย ปิงจะแอบลงไปคุยกับเขาในห้องเก็บของทุกวันเลยค่ะ คุยกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นปิงไม่มีเพื่อนสนิทจริง ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องแปลกๆ ที่ทำให้คุณปิงเริ่มรู้สึกไม่ปกติคืออะไรครับ
คือเพื่อนในกระจกเขาจะเริ่มขอให้ปิงทำอะไรแปลกๆค่ะพี่พรชัย บางทีก็ขอให้ปิงเอาของเล่นของปิงไปวางไว้หน้ากระจก แล้วเขาก็จะบอกว่า เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยในกระจก บางทีเขาก็จะบอกให้ปิงแกล้งพี่ชาย หรือแกล้งคนในบ้านค่ะ แล้วที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ คือเพื่อนในกระจกเขาจะเริ่มมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปค่ะพี่พรชัย ใบหน้าของเขาจะดูซีดลงเรื่อยๆ ดวงตาจะลึกโบ แล้วรอยยิ้มของเขาก็จะดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เลยค่ะ
แล้วคุณปิงได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังบ้างไหมครับ
ไม่กล้าเล่าเลยค่ะพี่พรชัย ปิงกลัวว่าถ้าเล่าไปแล้วจะไม่มีใครเชื่อ แล้วก็จะถูกหาว่าบ้า ปิงก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวค่ะ หนักสุดคือคืนหนึ่งค่ะพี่พรชัย ปิงกำลังนอนหลับอยู่ แล้วก็ฝันร้ายค่ะ ฝันว่าปิงกำลังยืนอยู่หน้ากระจกบานนั้นค่ะ แต่คราวนี้เพื่อนในกระจกเขาก็ไม่ได้อยู่ในกระจกแล้วค่ะ แต่เขายืนอยู่ข้างปิงเลยค่ะ
โอ้โห แล้วคุณปิงเห็นอะไรบ้างครับในฝัน
ในฝันเขาดูน่ากลัวมากเลยค่ะพี่พรชัย ใบหน้าซีดเผือด ผมยาวรุงรัง แล้วก็มีรอยยิ้มที่น่าขนลุกมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ยื่นมือออกมาจะจับมือปิงค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ามาอยู่ด้วยกันนะ ในกระจกนี้ค่ะ ปิงกลัวมากเลยค่ะพี่พรชัย พยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ขยับตัวไม่ได้เลย ในฝันเขาก็จะพยายามดึงมือปิงเข้าไปในกระจกค่ะ ปิงดิ้นรนสุดชีวิตเลยค่ะ จนกระทั่งปิงสะดุ้งตื่นขึ้นมาจริง ๆ ค่ะพี่พรชัย ตัวเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเลยค่ะ แล้วก็หัวใจเต้นแรงมากค่ะ พอตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเองนะคะพี่พรชัย ปิงก็ยังรู้สึกถึงความเย็นเยือกในห้องเลยค่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ แล้วปิงก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ปลายเตียง ทั้งๆที่ในห้องก็มืดสนิทเลยค่ะ
แล้วคุณปิงได้เปิดไฟดูไหมครับ
ไม่กล้าเลยค่ะพี่พรชัย แล้วก็ห่มผ้าคลุมโปงทั้งตัวเลย ได้แต่ภาวนาในใจขอให้มันหายไป ขอให้มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วปิงก็รู้สึกเหมือนมีเสียงหัวเราะคิกคักดังแผ่วๆมาจากในห้องค่ะ เป็นเสียงเด็กผู้หญิงค่ะ ปิงกลัวมากจนร้องไห้ออกมาเลยค่ะพี่พรชัย กลัวจนไม่กล้าขยับตัวเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงไก่ขันตอนเช้าถึงได้กล้าลืมตาค่ะ
แล้วพอเช้าแล้วคุณปิงเจออะไรผิดปกติบ้างไหมครับ
พอเช้าแล้วปิงก็รีบวิ่งลงไปที่ห้องเก็บของเลยค่ะพี่พรชัย แล้วก็มองไปที่กระจกบานนั้นค่ะ กระจกมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ปิงสังเกตเห็นว่ามีรอยนิ้วมือเล็กๆ เต็มกระจกเลยค่ะพี่พรชัย เหมือนมีใครพยายามจะดันกระจกจากข้างในออกมาเลยค่ะ ปิงขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะพี่พรชัย ก็เลยไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังค่ะ ตอนแรกแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะ คิดว่าปิงคงจะฝันไปเอง แต่พอปิงพาแม่ไปดูรอยนิ้วมือที่กระจก แม่ก็เริ่มเชื่อค่ะ
แล้วแม่คุณปิงทำยังไงครับ
แม่ก็ตกใจมากค่ะพี่พรชัย วันนั้นแม่ก็เลยตัดสินใจ ยกกระจกบานนั้นออกไปทิ้งเลยค่ะ ไม่เก็บไว้ในบ้านอีกเลย
แล้วคุณปิงได้สืบประวัติกระจกบานนั้นไหมครับ
หลังจากที่กระจกถูกเอาไปทิ้งแล้ว ปิงก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆแล้วค่ะพี่พรชัย แต่แม่ก็ไปถามข้อมูลจากเพื่อนบ้านเก่าๆที่อยู่มานานค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าบ้านหลังนี้เคยมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วค่ะ คือเจ้าของบ้านคนเก่าเขามีลูกสาวตัวเล็กๆ ค่ะพี่พรชัย เธอเป็นเด็กที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ป่วยบ่อย วันหนึ่งเธอก็ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันในห้องเก็บของนั่นแหละค่ะ แล้วเชื่อกันว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน โดยเฉพาะกระจกบานนั้นค่ะ
โอ้โห นี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะครับ แล้วคุณปิงก็คือคนที่ไปเจอวิญญาณของน้องคนนั้นเข้าพอดี
ค่ะ พี่พรชัย หลังจากนั้นปิงก็ไม่กล้าส่องกระจกบานเก่าๆอีกเลย แล้วก็ไม่กล้าเข้าไปในห้องเก็บของที่มืดๆด้วยค่ะ ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้ปิงรู้เลยค่ะพี่พรชัยว่า บางทีเพื่อนที่เราเจอในที่แปลกๆ หรือในสิ่งที่เราไม่คาดคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่ดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ
เป็นเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวและเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีเลยนะครับ คุณปิง การที่วิญญาณเด็กถูกกักขังอยู่ในกระจกก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่ากลัวมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณปิงมากๆเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ขนหัวลุกนี้ให้กับคุณผู้ฟังของเราในค่ำคืนนี้
ขอบคุณพี่พรชัยและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับฟังเรื่องราวของปิงในวันนี้ หวังว่าเรื่องของปิงจะเป็นข้อคิดให้กับทุกคนได้นะคะ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเล่าเรื่องคืนหลอนในค่ำคืนนี้ หากคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์น่ากลัวเกี่ยวกับกระจก หรือเรื่องหลอนอื่น ๆ ในบ้าน หรือของเก่าที่มีอาถรรพ์อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณใต้คลิปพอดแคสต์นี้นะครับ หรือหากเรื่องของคุณน่าสนใจ และอยากแบ่งปันประสบการณ์แบบเต็ม ๆ เรายินดีที่จะเชิญคุณมาสัมภาษณ์ออนไลน์ในรายการของเรานะครับ ส่งข้อความมาหาเราได้เลยครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกเรื่องเล่า และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนแบบนี้ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนในตอนต่อๆไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ทันทีที่มีตอนใหม่ๆออกมา คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมตรวจดูเงาสะท้อนของคุณในกระจกให้ดี สวัสดีครับ